สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Nuthitporn Chongpaibool นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง จากคณะเทคโนโลยีการเกษตรสาขาผลิตพืชค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องเกษตรอินทรีย์ค่ะ ซึ่งหมายถึงแนวทางการทำเกษตรนะคะ ที่ปลอดภัยค่ะ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ความหมายของเกษตรอินทรีย์นะคะ หมายถึงระบบการผลิตทางการเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์ค่ะ เช่น ปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงเป็นต้นนะคะ ละค่ะ เรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นของเกษตรอินทรีย์กันดีกว่านะคะ แนวคิดเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยเริ่มต้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ เริ่มจากความกังวลต่อผลกระทบของการใช้สารเคมีในเกษตรอุตสาหกรรมค่ะ โดยเฉพาะในประเทศยุโรปนะคะ หลังจากนั้นแนวคิดนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกค่ะ รวมถึงประเทศไทยของเราก็ด้วยนะคะ ประเทศไทยเริ่มให้ความสำคัญกับเกษตรอินทรีย์อย่างจริงจังในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาค่ะ มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ ร่วมกันผลักดัน เช่น โครงการเกษตรอินทรีย์ของกรมวิชาการเกษตรและเครือเกษตรอินทรีย์ในจังหวัดต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความสำคัญของเกษตรอินทรีย์ค่ะ หนึ่งนะคะ เพื่อสุขภาพของผู้บริโภคค่ะ อาหารอินทรีย์ปลอดจากสารพิษตกค้างนะคะทำให้ความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังเนี่ย เช่นมะเร็ง ภูมิแพ้หรือโรคระบบทางเดินประสาทนะคะ สองนะคะ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนค่ะ ป้องกันไม่ให้ใช้สารเคมีปนเจือในดินนะคะ น้ำค่ะ แล้วก็รักษาสมดุลของระบบนิเวศด้วยนะคะ และช่วยให้แมลงและจุลินทรีย์เนี่ยที่มีประโยชน์ยังคงอยู่ได้ในธรรมชาติต่อไปนะคะ สามค่ะ เพื่อความมั่นคงทางอาหารค่ะ เมื่อเราพึ่งพาทรัพยากรภายในฟาร์ม เช่น ปุ๋ยหมักหรือเมล็ดพันธุ์พื้นบ้าน เราจะลดการพึ่งพาจากภายนอก ทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งและยืดหยุ่นได้ด้วยตัวเองค่ะ สี่นะคะ เพื่อสังคมที่เป็นธรรมค่ะ เกษตรกรอินทรีย์เนี่ยเน้นการผลิตอย่างมีจริยธรรมนะคะ ไม่เอาเปรียบแรงงานและสนับสนุนการค้าที่ยุติธรรมด้วยนะคะ มาค่ะ ต่อมานะคะ เรามาพูดถึงหลักการของเกษตรอินทรีย์กันบ้างนะคะ หลักการของเกษตรอินทรีย์เนี่ยมีอยู่สี่ข้อนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง สุขภาพค่ะ ส่งเสริมสุขภาพของดิน พืช สัตว์ และมนุษย์ให้เชื่อมโยงกันนะคะ สองค่ะ นิเวศค่ะ ทำงานไปตามหลักของระบบนิเวศธรรมชาตินะคะ สามค่ะ ความยุติธรรม ความเคารพสิทธิของทุกฝ่ายค่ะ ทั้งเกษตรกร ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อมค่ะ สี่นะคะ การดูแลเอาใจใส่ ใช้ความระมัดระวังในการบริหารจัดการเพื่อไม่ให้เกิดผลเสียในระยะยาวค่ะ หลักการเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลักการของเกษตรอินทรีย์นะคะ จะมุ่งเน้นให้ธรรมชาติเนี่ยฟื้นฟูสมดุลของตัวเองค่ะ เช่น การอนุรักษ์ดิน การอนุรักษ์น้ำ การใช้ทรัพยากรหมุนเวียนนะคะ และการหลีกเลี่ยงสารพิษตกค้างด้วยค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องผลผลิตอินทรีย์กันบ้างดีกว่านะคะ หรือ Organic Product ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในทางเลือกสำคัญ ของการบริโภคอย่างยั่งยืนในยุคปัจจุบันนะคะ ผลผลิตอินทรีย์เนี่ยคืออะไรนะคะ ผลผลิตอินทรีย์หมายถึงผลผลิตทางการเกษตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ ข้าว เนื้อสัตว์ ไข่ นม หรือเครื่องดื่มต่างๆ ที่ได้มาจากระบบการผลิตแบบเกษตรอินทรีย์ ซึ่งไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์ ปุ๋ยเคมี หรือยาฆ่าแมลงค่ะ แต่จะเน้นการใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติค่ะ เช่น ใช้ปุ๋ยหมักแทนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยแมลงที่มีประโยชน์ควบคุมศัตรูพืชได้ค่ะ ปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อรักษาความสมดุลของดินค่ะ พูดง่ายๆก็คือผลผลิตอินทรีย์เนี่ยคืออาหารที่มาจากระบบนิเวศที่สมดุลและเคารพต่อธรรมชาติด้วยนะคะ ทำไมผลผลิตอินทรีย์จึงสำคัญนะคะ หนึ่งค่ะ ดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคค่ะ พอไม่มีสารเคมีตกค้างในอาหาร ผู้บริโภคจึงลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังค่ะ เช่น มะเร็ง หรือภูมิแพ้ นอกจากนี้ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงอีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะวิตามินค่ะ และสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ สองนะคะ ดีต่อเกษตรกรค่ะ เกษตรกรที่ผลิตสินค้าอินทรีย์เนี่ยจะไม่ต้องสัมผัสสารเคมีอันตรายนะคะ และยังมีรายได้ที่มั่นคงขึ้นค่ะ เพราะผลผลิตอินทรีย์เนี่ยมีมูลค่าสูงกว่าในตลาดนะคะ สามค่ะ ดีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ การผลิตแบบอินทรีย์ช่วยลดการปนเปื้อนของน้ำและดินค่ะ รักษาความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนอีกด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องกระบวนการผลิตเกษตรอินทรีย์กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตรวจสอบแหล่งน้ำ ตรวจสอบดินค่ะ ตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่าพื้นที่ที่เราจะใช้ในการเพาะปลูกเนี่ยปราศจากสารเคมี หรือสารพิษปนเปื้อนจากในอดีตหรือเปล่านะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ปรับปรุงบำรุงดินค่ะ โดยใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก และอินทรีย์วัตถุอื่นๆนะคะ ปลูกพืชตระกูลถั่วนะคะ เพื่อช่วยตรึงไนโตรเจนในอากาศให้กลายเป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ ใช้วัสดุคลุมดินเช่น ใบไม้ ฟางข้าวหรือแกลบค่ะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้น ป้องกันวัชพืชอีกด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็น ลดการพรวนดินให้น้อยที่สุดค่ะ หรือใช้วิธีพรวนดินแบบอนุรักษ์ค่ะ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในดินกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาถึงขั้นตอนที่สามกันแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ คือการคัดเลือกและปลูกพืชค่ะ ใช้เมล็ดพืชหรือต้นกล้านะคะ ที่มาจากแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้ค่ะ และไม่ผ่านการตัดต่อพันธุกรรมนะคะ ปลูกพืชตามหลักการที่วางแผนไว้ค่ะ ขั้นตอนที่สี่แล้วนะคะ ขั้นตอนที่สี่คือป้องกันศัตรูพืชค่ะ ป้องกันศัตรูพืชและโรคพืชเนี่ยด้วยวิธีการธรรมชาตินะคะ ไม่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะคะ อาจใช้การผสมผสานปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เพื่อควบคุมศัตรูพืชนะคะ ตามธรรมชาติค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการจัดการกับผลผลิตค่ะ เก็บเกี่ยวผลผลิตตามมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์นะคะ หากต้องการใบรับรองนะคะ ให้ยื่นสมัครขอการรับรองและปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนดได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาพูดถึงหัวข้อสุดท้ายที่เราจะพูดกันในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือปัญหาและอุปสรรคของเกษตรอินทรีย์ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคของเกษตรอินทรีย์นะคะ คือผลผลิตต่ำกว่าระบบทั่วไปค่ะ ต้องใช้แรงงานอย่างมากค่ะ ขาดความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยีค่ะ ตลาดยังจำกัดในบางพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็แม้จะมีอุปสรรคบ้างนะคะ แต่ด้วยความตระหนักด้านสุขภาพทำให้เกษตรอินทรีย์เป็นแนวทางที่สำคัญของอนาคตเกษตรกรไทยด้วยนะคะ และที่ได้พูดบรรยายมาในทั้งหมดนะคะ ดิฉันก็อยากจะยกระดับเกษตรอินทรีย์ให้เป็นที่รู้จักของเกษตรกรไทยมากยิ่งขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ